ผูมันต้นละเด้อไม่เนี่เด้อพี่น้องเด้อผูมันต้นแล้วนนพวกมันต้นแล้วเดี๋ยบอ <c oughs> กว่ายกล่องยกล่องว่าสัตวโอ้กระจัดไปเลยพี่น้องเอ้ยค <c oughs> ุณกระจกน้องบุ่นวุนอยู่คุณ không có của câu vậy đấy cái này đăng ký sắp ngắt xếp ngắt một ừ, nè งามป่พี่น้องงามแรงมันบอกว่ายกร่องยกร่องอเป็นเอิ้ถ้าว่ามันที่มันห้างบอ่อค่อยว่าก,กันตาล่างพี่น้องบางอันก็ห้างบางอันกท็ที่ไปคันคู่กับกระเทิน ทางคุณแม่นตัดมันดูคุณทางนั้นตัดลำมันปุ๊บๆๆ๊บ,บแล้วก็แบกมาปุ๊กซส่เป้ามาอ่าคุณโอ้กองนี่งามไร่ขอบใจกองงามๆจกเอื้อยหัก USA <c oughs> น่าปีนั่งเนาะ ภาพงามเลยเนอะเป็นบะรรยากาศยามแลงนตะเวนกะค่อยค้ำเราพี่น้องเองเดี๋ยวค่อยหยาเสร็จหน้าก,กองนิดนึงก่อนอเสร็จหน้าก,กองนิดนึงก่อนก็จะได้ภาพงามเนาะปุกซอสปุกได้ยกร่องยกร่องยกร่องฟุกได้ไล่เติบเราได้มือนี่ถ่ายภาพให้พี่น้องได้เบิง่งเนาะ เดี๋ยวที่ไปเบิบ้องบนตัดมันเขาเจะตัด,ดอ,ยนนะอ,อย่างไรยูฟุนเนี่ยงานลปไปรุมพี่ซะางานสบายเด้ยวยังยูทิงเดียบุณนะเฝ้านึ่งบุนะเอาเดีย๋ยวไปให้สิบัต างานไปเบิ้งเขาจะตัดลำมันอันนี้ท่ยธรรมดาอยู่ตีนมันพี่น้องทายธรรมดาเดี๋ยวมันก็นจะได้มาปักใ้แล้วก็จะได้แปลงหวัวอีกเติมเนาะ่างไปตามของเก่าของไปนี้ดิเอาสบายดีพี่น้องผู้ใด,ดที่เขามาเบิ้งเนาะก็มีแนวได้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ ทางพีอาจจะที่ด้ปักมาเนาะที่ห่อใส่ห้างห้างทางนี้ห้างทางคลองนี่แหละกะมาเบิงด้วยร่วมกะทีเกินไปบอนด่นอะลรประมาณหกสิบเนาะประมาณหกสิบขันทักคืบก็คืบก็ซ้ำคืบหนึ่งซองซ้ำเนาะประมาณนั้นอ่านกะทีตัวนี้ซ่องคืบหนึง่ง

ตัดมนเอาจ้กเอาจักอันนี้ตัดจักสตินตัดให้เป็นแล้งเนี่ยสแหลตรรหตรัตรเห็นตัดสับไปสับหผู้ตัดไปขี้แล้วเนื้อผู้ตัดไปสัหอไปยังไปขี่่หรือว่ไปซอกินเขาห